ชื่อนางสาว Natthakran Asana นักศึกษาสถาปัตยกรรมภายในปี 1 ผลงานที่ชื่นชอบที่สุด ก็จะเป็นผลงาน2ชิ้นสุดท้ายที่ได้ทำค่ะ ก็คืองานโมเดิร์นยุคต้นๆกับ งาน สถาปัตยกรรมในยุคก่อนค่ะ ใช้เวลาทำ4วันค่ะ ก่อนจะทำงานนั้นเราจะต้องศึกษาสถานที่หาข้อมูลที่เราจะทำก่อนค่ะ หลังจากนั้นหารายละเอียด detail สถานที่และจัดการวางผัง วางหน้ากระดาษให้เหมาะสม โดยการใส่รูปด้าน ภาพเปอร์ แปลนภายในผังบริเวณ detail ประวัติสถานที่ ระดับความยากง่ายคือส่วนตัวคิดว่าไม่ยากมากค่ะ เพราะว่าเรามีพื้นฐานในการเขียนแบบมาอยู่แล้วด้วย แค่ต้องเพิ่มงานเขียนรายละเอียดกว่านี้นิดหน่อยค่ะ ส่วนสิ่งที่คิดว่ายากในการวาดคือการหามุมมองของสถานที่ การเขียนภาพเปอร์ให้ออกมาเหมาะกับสัดส่วน รายละเอียด detail ของสถานที่ที่เราต้องใส่หรือต้องวาดมัน เลยทำให้วาดแล้วก็ลบอยู่บ่อยครั้งค่ะ ส่วนสิ่งที่คิดว่าไม่ชอบก็คือการวาด detail ต่างๆในงานรายละเอียดค่ะ เพราะว่ามันต้อง ใช้ detail เยอะขนาดยิบย่อย แล้วก็การวาดภาพเปอร์ด้วยค่ะ แต่ก็สามารถทำออกมาได้ดีโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ อันนี้คือตัวอย่างงานค่ะ จะเป็นงานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือยุคก่อนโมเดิร์น คือวิหารพาเทนอน ที่แปลว่าห้องแห่งเทพีพรหมจารีค่ะ สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนทั้งหลัง อยู่ประเทศกรีซ ในหนึ่งแผ่นก็จะมีรายละเอียด ข้อมูลสถานที่ รูปด้าน แปลน ภาพเปอร์ detail เสาของวิหารของเสาแต่ละต้นที่ตกแต่งด้วยศิลปะแบบดอริก คือที่มีความเรียบง่ายค่ะ วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อ 447 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ความยาวทั้งหลังของวิหารนะคะก็คือ 70 เมตร และกว้าง 30 เมตร ประกอบไปด้วยเสา 8 ต้น และด้านยาวอีก 17 ต้นค่ะ ส่วนงานชิ้นที่ 2 ก็เป็นงานโมเดิร์นยุคต้นๆ วิลล่าทูเกิดฮัท ตั้งอยู่ที่เมืองเบอร์โน ประเทศเช็กเกีย บ้านหลังนี้ถือเป็นหนึ่งในงานต้นแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่รุ่นแรกๆในยุโรป ก่อสร้างขึ้นด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมโครงสร้างเหล็ก สร้างขึ้นระหว่าง ค.ศ. 1928 ถึง 1930 บ้านได้ออกแบบให้สูง 3 ชั้น มีความโดดเด่นที่ใช้วัสดุเป็นโครงสร้างเหล็ก และผนังกระจกขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยสีขาวล้วน รายละเอียดก็จะมีรูปด้าน แปลน ภาพเปอร์ ดีเทลรายละเอียดต่างๆในงานค่ะ ปัญหาในการทำงานก็คือ การออกแบบฟอนต์และพื้นที่ไม่พอ ทำให้เสียเวลาในการจัดฟอนต์ จึงต้องคิดหาฟอนต์ใหม่ ให้เข้ากับงานและขนาดให้ที่พอดีค่ะ ส่วนเหตุผลที่เป็นผลงานที่ชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเราได้รู้ทั้งประวัติสถานที่ที่มาที่ไป ได้รู้ลึกถึงการออกแบบงานสถาปัตยกรรม ซึ่งชิ้นงานที่แผ่นใหญ่กว่าที่ผ่านมา การวาดแปลนผังบริเวณ ความเป็นมาของสถานที่ ได้รู้ดีเทลรายละเอียดของงานที่เราได้ทำด้วยค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือ การเขียนแบบวาดอะไรใหม่ๆ เพราะปกติจะวาดแค่การออกแบบตกแต่งภายใน แต่อันนี้ได้เขียนแบบตึกอาคารภายในอาคาร สถานที่ผังบริเวณ